สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียนะครับ แล้วก็จะมาพาทำด้วยนะครับผมว่าทำยังไงถึงจะทำให้ค่าไฟเนี่ยของเรามันลดลงได้ สักประมาณ 30% ก็ยังดีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาพูดถึงว่าทำยังไงเราจะลดค่าไฟเนี่ย เบื้องต้นเราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้ค่าไฟแพงเนี่ยมันมีผลมาจากอะไรนะครับ ช่วงในฤดูร้อนนะครับผมอากาศก็จะร้อนถูกไหมครับ ทีนี้อากาศร้อนเนี่ยบางบ้านนะครับเนี่ยก็จะมีการใช้แอร์นะครับ ยิ่งอากาศร้อนเนี่ยก็ยิ่งเปิดแอร์เข้าสู้ถูกไหมครับ ซึ่งแอร์เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินไฟค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นยิ่งอากาศร้อนแล้วเรายิ่งเปิดแอร์เข้าสู้นะครับผมก็จะทำให้การกินไฟมากขึ้น ซึ่งการกินไฟมากขึ้นก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ บางบ้านเนี่ยที่เราดูในข่าวนะครับ ค่าไฟในช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือขึ้นเป็นเท่าตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งค่าไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาก ดังนั้นทำยังไงเราจะลดค่าไฟตรงนี้ลงได้ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมจะพาเราไปฟังไอเดียนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะพาทำด้วยนะครับผม โอเคครับ ครับ ก็จะขออธิบายตามกระดาษใบนี้นะครับ ผมได้สเก็ตขึ้น ซึ่งตอนนี้ที่บ้านผมนะครับ บ้านผมก็มีการใช้ Air Inverter นะครับ ซึ่ง Air Inverter เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยจะใช้อยู่ที่ 18,000 BTU นะครับ ซึ่งไปดู nameplate แล้วเนี่ย มันจะกินไฟอยู่ที่ 1,420 วัตต์นะครับ และทีนี้พัดลมที่บ้านผมใช้เนี่ย ก็จะใช้อยู่ที่ตัว 78 วัตต์นะครับ ซึ่งทีเนี้ยวิธีการนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแบบปกติกันก่อนนะครับ แบบปกติเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยผมจะเปิดแอร์ที่ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ถึงประมาณ 6 โมงเช้าต่อวันเนี่ย ก็จะเปิดแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็นการเปิดแอร์ตอนที่เรานอนนะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าไอ้ตัว Air Inverter เนี่ยที่มันกินไฟนะครับผมอยู่ที่ 1,420 วัตต์เนี่ย ตรงเนี้ยผมเปิดจาก 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเนี่ย มันก็จะเป็นเวลา 9 ชั่วโมงนะครับผม ซึ่ง 9 ชั่วโมงเนี้ยถ้าเราเอาวัตต์คูณด้วยจำนวนชั่วโมงเนี่ย มันจะออกมาอยู่ที่ 2,780 วัตต์ แล้วก็ชั่วโมงนะครับ ก็ WHR เนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะทำให้เป็น unit ในการเสียค่าไฟเนี่ย เราจะเอา 1,000 มาหารนะครับ ถ้า 1,000 มาหารมันจะได้ 12.78 หน่วยจะเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับผม ซึ่งกิโลวัตต์อาวเนี่ยก็คือ unit นั่นเอง ดังนั้นตอนนี้ผมเสียค่าไฟให้แอร์ตัวเนี้ยต่อวันนะครับ อยู่ที่ 12.78 unit หรือ 12.78 หน่วยนั่นเอง ทีนี้ลองมาคิดดูว่าถ้าเป็น 1 เดือนนะครับ 1 เดือนผมคิดที่ 30 วันนะ 30 วันผมใช้วันละ 12.78 unit ถ้าคูณกันแล้วก็จะได้ 383.4 unit นะครับ ซึ่ง 383.4 unit เนี่ย ถ้าเราประมาณค่าไฟที่ 4.4 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นค่าไฟทั้งเดือนเนี่ย เราก็เอา 4.4 เนี่ย คูณด้วย unit ต่อเดือนนะครับ ก็คือ 383.4 unit เนี่ย คูณกันออกมาจะได้ค่าไฟสำหรับแอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 1,686 บาท อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเสนอวิธีการใหม่นะครับ วิธีการใหม่ก็คือ เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสนอวิธีการเปิดแอร์นะครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 3พอนะครับ 3 ทุ่มถึงตี 3พอ และจากนั้นในระหว่างตี 3เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่พูดง่ายๆว่ามันหนาวแล้วล่ะครับ แล้วก็ต้องห่มผ้าแล้วแหละ ทีนี้ผมจะเสนอให้มีการเปิดพัดลมนะครับ ก็ตั้งแต่ตี 3ถึง6โมงเช้า ดังนั้นเราก็จะหลับอย่างสบายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำแบบนี้แล้วค่าไฟมันลดลงได้มากนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเราต้องพะวงนะครับอย่างที่ผมตั้งแอร์ให้มันตัดที่ตอนตี 3นะครับ พอตั้งแอร์ให้มันตัดตอนตี 3เนี่ย เสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องตื่นขึ้นมาเปิดพัดลม ถ้าเกิดว่าผมร้อนอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้การนอนของเรามันพักผ่อนไม่เต็มที่ครับ เพราะว่าเรามีการหลับหลับตื่นตื่นใช่ไหมครับ พอร้อนเสร็จปุ๊บเรารู้ตัวว่ามันร้อนเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาเปิดพัดลมอย่างเนี้ย มันก็ทำให้เสียสุขภาพนะครับ ทีนี้วิธีการที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ เราจะทำให้วิธีการเปิดพัดลมเนี่ยมันเป็น auto ครับ Auto ด้วยการที่ผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า Wi-Fi Smart Switch นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนพวกเราต่อนะครับในวันนี้ และก็สอนพวกเรานะครับผมในการใช้งานมันนะครับว่าใช้งานยังไง อ่ะโอเค ก่อนอื่นนะครับ เราลองมาคำนวณดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เราใช้ Air Inverter ใช่ไหมครับ 1,420 วัตต์เนี่ยใช้งาน 6 ชั่วโมงนะครับ ทีเนี้ยก็เอามาคูณกันก็จะได้ 8,000 นะครับ 120 วัตต์เอานะครับ แล้วก็พัดลมอยู่ที่ 78 วัตต์ แล้วใช้งาน 3 ชั่วโมงนะครับ ก็มาคูณกันก็จะได้ 234 นะครับ วัตต์เอานะครับ ทีนี้เอามารวมกันก็จะได้ 8,754 วัตต์เอา ซึ่งตรงนี้ถ้าหารพันออกมา มันก็จะได้ประมาณ 8.754 นะครับ ผมขอตีเป็นเลข กลมๆแล้วกันนะครับ ที่ไม่มีทศนิยมมากเกินไปก็เอาสักประมาณ 8.8 ยูนิตแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นต่อวันถ้าเราใช้วิธีนี้เราจะจ่ายค่าไฟนะครับ ด้วยเนี่ยครับ ก็คือใช้ต่อวันนี่ก็คือ 8.8 หน่วยนะครับ ทีนี้ 8.8 หน่วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าในระยะเวลาต่อเดือนครับ ผมก็ 30 มาคูณ 8.8 หน่วยเนี่ย ก็จะได้เท่ากับ 264 ยูนิต ทีนี้ลองมาคิดค่ายูนิตดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าไฟของเราเนี่ยอยู่ที่ค่าไฟของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณหน่วยละ 4.4 บาท เราก็เอา 4.4 เนี่ยมาคูณ หน่วยต่อเดือนของเรานะครับ ก็คือ 264 หน่วย คูณออกมาก็จะได้เป็นเงิน 1,162 บาท นะครับ ทีนี้เราลองมาดูไอ้วิธีการปกติที่ผมใช้อยู่เนี่ย กับวิธีการใหม่ที่ผมนำเสนอเนี่ย มันจะลดค่าไฟต่อเดือนได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็เอาตัวเลขฝั่ง การใช้งานปกติเปิดแอร์อย่างเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ 1,686 ลบด้วยวิธีการใหม่ก็คือ 1,162 นะครับ มันก็จะประหยัดไฟได้ประมาณ 524 บาทต่อเดือนเลยนะครับ ทีนี้ลองมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดู การคิดเปอร์เซ็นต์ก็คือนี่นะครับ ก็คือเอาค่าไฟที่ลดลงได้นะครับ หารด้วยการใช้ไฟ จากก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าก็คือเนี่ย 1,686 เนี่ย หารกัน หารได้เท่าไหร่แล้วคูณ100นะครับ ซึ่งผลที่ได้ออกมาก็จะประหยัดค่าไฟลงได้ประมาณ 31% นะครับ ซึ่งก็ถือว่าลดลงได้ จำนวนมากเลยนะครับผม ทีนี้โอเค ถ้าใคร สนใจที่จะทำนะครับผม ทีนี้ผมจะเริ่มนะครับ ว่าเราจะมีการต่อใช้งานไอ้ Smartswitch นี้ยังไงนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นออโต้นะครับ แล้วก็ เวลาที่เรานอนเนี่ย เราจะได้รู้สึกว่า เราไม่ต้องตื่นขึ้นมา ไม่ต้องพะวงนะครับ เราก็จะหลับได้ยาวๆ แล้วก็อากาศก็เย็นสบายนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ก็มีเพียงแค่นี้เองนะครับ อุปกรณ์มีเพียงแค่นี้เอง ทีนี้ตัวพัดลมผมจะใช้ตัวพัดลมตัวนี้นะครับ ตัวสีเขียวฮาตาริเนี่ย โอเคนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นอันนี้คือปลั๊กพัดลมนะครับ อันนี้คือปลั๊กพัดลม ทีนี้วิธีการที่จะทำนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่ตัวนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวแรกก็จะเป็นคีมนะครับ ก็ ตัดไปเลยนะครับ ตรงนี้ตัดเลย นี่นะครับ ตัดสายไฟ ออกไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณครึ่งหนึ่งตัดออกไปเลย ครับ ถัดมาผมก็จะทำการปอกตัวสายไฟนะครับผม ผมก็ ใช้คัตเตอร์นะครับผม นี่นะครับ ใช้คัตเตอร์ แล้วก็ นี่นะครับ ฉีก นี่ครับ ก็ เอาให้ จริงๆอาจจะไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะ ใช้ในการวัดไฟอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ก็จริงๆก็เอาให้เหมาะสมนะครับ อันนี้ผมก็แค่ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผม พอได้อย่างนี้นะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการปอกสายไฟนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์นี้นะครับผม ในการปอกสายไฟก็ง่ายดีนะครับ นี่นะครับ นี่ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม จากนั้น เดี๋ยวเราจะ ทำการบิดสายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบัดกรีเข้าไปหน่อย พอดีสายมันเป็นสายฝอยนะครับ ไม่ใช่สายแบบ สายแข็งหรือสายแกนเดียวอย่างนี้ครับ ผมต้องการให้มันแน่นหน่อย ผมก็จะ บัดกรีเข้าไปด้วยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะมาบัดกรีกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็ต้องทำให้ไอหัวแรงมันร้อนก่อนนะครับ แล้วเราก็จี้ไปที่ตัวทองแดงนะครับ ให้ทองแดงร้อน จากนั้น เราก็ ค่อยๆเอาตะกั่วนะครับ ตะกั่วแตะนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็กำลังดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ อีกสายฝั่งหนึ่งที่เป็นสายปลั๊กไฟที่เราตัดมานะครับ เราก็จะ ทำเหมือนกันนะครับ เราก็จะทำเหมือนกัน โอเคครับ นี่ก็จะเป็นแบบของเรานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสายที่ผมตัดมาแล้วนะครับผม แล้วเราก็ได้บัตรกรีแล้วนะครับ ก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของพัดลมนะครับ ส่วนของตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนของปลั๊กไฟที่เราจะต้องเอาไปเสียบกับเต้ารับนะครับ ทีนี้ เรามาดูแบบนะครับ แบบก็คือไอ้ที่ต่อออกมาจากพัดลมเนี่ย มันก็จะมีลายนิวตันใช่ไหมครับ ซึ่งตามมาตรฐานแล้ว เส้นลายคือสายสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เส้นสีฟ้าเนี่ยก็คือนิวตันนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สายสีน้ำตาลก็ให้เป็นลายนะครับ ส่วนสายสีฟ้าให้เป็นนิวตัน โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้วิธีการต่อให้เราต่อนี่นะครับ เอาลายเนี่ยมาเข้าลายของช่องนี้นะครับผม ถ้าเราดูที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็คือเราจะต้องเอามาเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้เอา1นะครับ ตรงนี้ แล้วทีนี้ นิวตันนะครับ เอามาต่อไหน ก็ให้เอามาต่อตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้นะครับ ตรง N เนี่ย ทีนี้ถัดมานะครับ ส่วนของนี่นะครับ ส่วนของปลั๊กไฟบ้าง ปลั๊กไฟ ตัวของตัวนี้นะครับ ลายหรือเส้นสีน้ำตาลอันนี้นะครับผม ก็คือ ลายก็จะ เนี่ยครับ ก็ต้องต่อตรงนี้ครับ ก็ต้องต่อเอาสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ เนี่ย เข้ามาตรงนี้นะครับ เนี่ยเข้ามาตรงนี้อันแรก ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อกันเลย นี่นะครับ แล้วก็ไขควงขันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของอุปกรณ์ของ Sonofff นะครับ ซึ่งตัวนี้ ผมก็ใช้งานมาเยอะแล้วนะครับ ที่บ้านก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ทนมากนะครับ ตัวนี้ขอแนะนำเลย ครับ จากนั้นเราจะต่อตัวสายลายก่อนนะครับ เอา1อยู่ไหนครับ เอา1อยู่ไหน นี่นะครับ ถ้าเรานับ อันนี้คือเอา2อันนี้คือเอา1นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเอา2อันนี้คือเอา1เราก็ทำการเนี่ยครับ เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะออกแบบมาให้เรา ใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับผมครับ นี่นะครับ กดลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เนี่ยครับ เสียบสาย เข้าไป เสียบให้สุดนะครับ นี่ มันก็จะล็อกใช่ไหมครับ อันนี้คือเป็นการเสียบที่เอา1นะครับ จริงๆ อุปกรณ์ตัวนี้สามารถต่อได้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาแค่ตัวเดียวก่อนนะครับ ถัดมา ไอ้ตัวนิวตันตรงกลางนี่นะครับ ถ้าเรานับฝั่งริมขวามานะครับ มันจะเป็นอันที่1อันที่2อันที่3นะครับ อันที่3คืออันไหน ก็คือ นี่นะครับ1 2 3ตรงนี้นะครับ เราก็กดลงไปเลยครับ กดลงไป จากนั้น เราก็สอดครับ เนี่ย แค่นี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้แล้ว ถัดมาเป็นฝั่งของปลั๊กไฟบ้างนะครับ ปลั๊กไฟเดี๋ยวเราจะไล่เข้าช่องแรกเลยนะครับ ช่องแรกคืออันไหนเอ่ย ช่องแรกก็คือตรงนี้นะครับ ช่องแรกก็คืออันนี้ โอเค ตรงนี้มันจะริมๆหน่อยนะครับ ผมจะ ใช้ตัวช่วยแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาปากกากดนะครับ ปากกากด แล้วจากนั้นก็ สอดปลั๊กไฟเข้าไปครับปึ๊บ แค่นี้ก็ล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ ถัดมา นิวตันนะครับ เราจะเป็นอันที่2นะครับ ก็คืออันถัดไปนั่นเอง ก็เดี๋ยวเอาปากกากดนะครับ แล้วก็ ต่อสายนิวตันเข้าไปเลย แค่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ลองดึงสายลองดูว่ามันแน่นไหมนะครับ แน่นแล้วก็โอเค จากนั้นนะครับ เราจะทำการปิดฝาตรงนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเคนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใส่สกรูเข้าไป แล้วก็ขันนะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงพัดลมของเราบ้าง โอเคนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นพัดลมฮาตาริตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็นี่นะครับ อันนี้สายพัดลมนะครับ ก็มีการต่อตัวนี้เข้ามาเห็นไหมครับ ก็ ต่อได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับผมตามนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ครับการใช้งานนะครับก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กไฟนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับว่าไฟติด ทีนี้เราจะมาดูวิธีการ connect กันบ้างนะครับผม
วิธีการที่เราจะสั่งงานผ่านมือถือได้ เราก็จะต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือไปก่อน ขั้นตอนแรกให้เราดาวน์โหลดครับ ชื่อแอปชื่อ EV Link นะครับ ให้เราดาวน์โหลดมาพอเราดาวน์โหลดมานะครับ ให้เราทำการกดเพิ่มอุปกรณ์ครับ พอเรากดเพิ่มอุปกรณ์มันก็จะโผล่มาหน้านี้ครับ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ เป็นการกดจับคู่อุปกรณ์นะครับ แล้วเราก็ทำตามขั้นตอน 1 2 3 ตรงนี้ แต่ ถ้าอ่านแล้วงงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ไปที่หน้าถัดไปเลยครับ ก็ผมทำให้เข้าใจง่ายนะครับผม ก็มา step นี้เลยครับ ถ้าเราเสียบสวิตช์อยู่เนี่ย เสียบปลั๊กอยู่เนี่ยครับ ก็ให้เราดึงออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊ก และเสียบใหม่ และเสียบเข้าไปใหม่นะครับ จากนั้นเรามา อยู่ที่ตัวWi-Fi สวิตช์นะครับ ก็ให้เราทำการกดแช่นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราก็ทำการกดแช่ทิ้งไว้ ทีนี้เรามาดูวิดีโอนะครับว่า กดแช่จนมันได้ลักษณะของการกระพริบแบบไหน เราถึงหยุดแล้วก็ยกมือออกจากตัวของตัวสวิตช์ที่เรากดแช่นะครับ นี่ครับ มันต้องกระพริบแบบนี้ต่อเนื่อง นะครับ ติ๊บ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 แบบนี้ต่อเนื่อง ถ้ามันมีลักษณะของการกระพริบแบบนี้เสร็จแล้ว ก็ ให้เรามากดที่มือถือนะครับ แล้วก็กดไฟกระพริบเนี่ยมีการกระพริบถูกต้อง แล้วก็กดถัดไปครับ ถัดมา ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับWi-Fi ที่บ้านเราก็จะมีระบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์กับ 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ 5 กิกะเฮิรตซ์จะไม่ทำงานนะครับ จะไม่รองรับ ให้เราเลือกเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้ามันเป็น 5 กิกะเฮิรตซ์ เราก็ทำการกดปุ่มตรงนี้ครับ ตรงลูกศรตรงนี้ นะครับ ถ้ามัน connect เป็น 5 กิกะเฮิรตซ์อยู่ พอเรากดเข้ามาเราก็ไปเลือกเชื่อมต่อตัว 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ พอเชื่อมต่อ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ได้แล้ว เราก็ใส่รหัส Wi-Fi ของที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ทำการกดถัดไป หลังจากที่กดถัดไป มันก็จะดำเนินการมาถึงหัวข้อที่ 8 นะครับผม ก็ให้เรากดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 9 ก็เป็นการรอการค้นหาตัวอุปกรณ์ครับ ขั้นตอนที่ 10 มันก็จะค้นหาตัวอุปกรณ์เจอนะครับ ว่าตัว Smartswitch ของเราที่เป็น Wi-Fi เนี่ยมันชื่ออะไรนะครับ ตอนนี้มันชื่อ Sonofff Duo R2 นะครับ เราก็ทำงานกด เลือกตัวอุปกรณ์ครับ แล้วจากนั้นเราก็ทำการกดการเชื่อมต่อตรงนี้ครับ ตรงนี้มีนิดนึงมันจะให้ตัวรหัสผ่านมาเลย ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เรากดการเชื่อมต่อเนี่ย มันก็จะเด้งมาที่หน้าการตั้งค่านะครับ ให้เราเข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็กดตรง iTeach เนี่ยครับ พอกดตรง iTeach นี้ เสร็จปุ๊บ มันก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับ และจากนั้นให้เราทำการใส่รหัสผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 เข้าไป นะครับ ทีนี้ มันก็จะทำการเชื่อมต่อ เราก็รอจนกว่ามันจะเชื่อมขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วครับ พอมันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้ว step ถัดไปให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชันเดิมครับ eWeLink พอเรากดปุ๊บเข้ามาที่แอปพลิเคชันนี้ มันก็จะทำการเพิ่มอุปกรณ์ไปนะครับ เราก็รอให้มันถึง 100% นะครับ ถัดมาครับ เราก็จะมาตั้งชื่อเป็นตัวอุปกรณ์ครับว่าเราจะให้ตั้งชื่อเป็นอุปกรณ์เป็นอะไร เราก็สามารถตั้งได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ default ของมันเลย ก็คือ มันมายังไงก็ตั้งตามนั้น แต่เราสามารถแก้ชื่อได้นะครับ แล้วในการเพิ่มเข้าห้องเนี่ย เราจะเอาเข้าห้องไหนอย่างเนี้ย เป็น living room ไหม bedroom ไหม หรือ garden หรือว่าเราสามารถตั้งชื่อห้องเองได้นะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ตั้งอะไร ผมก็ เอาตามนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไป จากนั้นมันก็จะโชว์ ขึ้นมาตามที่เราตั้งนะครับ ห้อง living room แล้วก็มี duo ตรงนี้นะครับ ที่เป็นชื่อที่เราตั้งไว้ ถัดมาครับ เรากดตัวนี้เข้าไปครับ ไอ้ duo R2 เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้การสั่งงานนะครับ ว่าเราจะสั่งงานเป็น Channel 1 หรือ Channel 2 อีกช่องหนึ่งเราสามารถจะเอามาต่อพวก solenoid ก็ได้ หรือหลอดไฟก็ได้ อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็ได้นะครับ ก็ให้เราต่อเข้าไปแต่ว่า อุปกรณ์ตัวนั้นต้องกินไฟไม่เกิน 10 แอมป์นะครับ แล้วก็ ถ้าเราเปิดอุปกรณ์ 2 ตัวเนี้ยรวมกันนะครับ จะต้องกินไฟไม่เกิน 15 แอมป์ ครับ หลังจากที่เรามีการติดตั้งตัว Smartswitch นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ากับแอปของ eWeLink เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับผม วิธีการใช้งานก็ง่ายนะครับผม ก็เริ่มต้นจากการต่อไฟก่อน ให้เราเสียบปลั๊กนะครับผม เข้ากับตัวเต้ารับนะครับผม พอเสียบเสร็จปุ๊บ ไอตัว Smartswitch เนี่ยต้องผ่านการติดตั้งมาก่อนแล้วนะครับ กับ eWeLink นะครับ ติดตั้งกับแอป eWeLink เสร็จแล้วก็มาดูที่พัดลมนะครับ เนี่ยพัดลมเนี่ย ตอนนี้มันจะยังไม่ทำงานนะครับ ก็ให้เราทำการกดพัดลมตรงเบอร์ที่เราต้องการนะครับ กดไว้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งมันจะยังไม่ทำงาน ทีนี้ทำยังไงเราจะให้มันทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก วิธีการนะครับผม โอเคครับ เริ่มต้นให้เรามาที่แอปของ eWeLink ครับ ทีนี้อุปกรณ์ของเราชื่อ Duo R2 ใช่ไหมครับแล้วก็กด Duo R2 ทีนี้ผมจะสอนวิธีการ เปิดแบบแมนนวลและก็เปิดแบบการตั้งเวลาให้เลยนะครับผมก็สอนทั้ง2แบบเลย แบบแรกเป็นเปิดแบบแมนนวลก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอสลับกล้องไปที่ตัวพัดลมก่อนนะครับ ตอนนี้พัดลมยังไม่ทำงานนะครับ ทีนี้ผมกลับมาที่ตัวแอป eWeLink นะครับ ถ้าผมต้องการเปิดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีช่องทางที่1กับช่องทางที่2นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ของเราเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถต่อได้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยได้2ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต่อแค่ช่องทางเดียวคือช่องทางแรกนะครับ ก็คือต่อใช้งานกับพัดลม ก็เดี๋ยวผมจะลองทำการเปิดที่ช่องทาง1เลยนะครับ กดเปิดปุ๊บพัดลมจะทำงานเลย นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการปิดบ้าง ผมก็ไปที่แอป eWeLink ครับ แล้วก็กดปิด เนี่ย แค่นี้นะครับ พัดลมก็จะทำการปิดลงนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการสั่งงานมันแบบ เป็นการตั้งเวลาล่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งงานแบบตั้งเวลาให้ดู ก็ให้เรา มาที่ในโหมดของการตั้งเวลานะครับ อันนี้ผมตั้งเวลาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอลบออกทั้งหมดเลย การลบออกก็ง่ายๆนะครับ ให้เรานี่ครับ เนี่ยครับ เลื่อนขวาแล้วก็กดลบได้เลย ยืนยัน เริ่มต้นใหม่นะครับ เดี๋ยวมาใหม่เลย นี่นะครับ ให้เราเลือกที่การ ตรงล่างซ้ายนะครับ ที่เป็นตารางเวลา นะครับ แล้วก็กดเพิ่มครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ ตอนนี้ 02:17 นาทีนะครับ ทีนี้ผมจะลองตั้งเป็น 02:00 แล้วก็ 19 นาทีแล้วกันครับ ก็ประมาณ นาทีกว่าๆนะครับ ให้มันทำงานเลยนะครับผม ทีนี้จากนั้นการทำซ้ำ เราจะตั้งแบบนี้ทุกวันไหมอย่างเนี้ยครับลองกดดู เนี่ยครับ ถ้าตั้งทุกวันก็คือแบบนี้ ก็บันทึกไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็อย่าลืมบันทึกนะครับ กดบันทึกปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ 02:18 นะครับ ก็รออีกนาทีหนึ่งเดี๋ยวพัดลมจะทำงานขึ้นมาเองนะครับ นี่นะ นี่ ทีนี้ถ้าเราต้องการตั้งเวลาเป็น 03:00 เราก็แค่ไปปรับตัวเลขก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ น่าจะไม่นานเกินรอ ลองนึกสภาพนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเวลา 03:00 เนี่ยปุ๊บแอร์ตัดการทำงานเนี่ย แล้วจากนั้นพัดลมก็ทำงานต่อ ลองดูนะครับ นี่เป็นหัวใจหลักของการลดค่าไฟของเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มทำงานแล้ว ในระหว่างนี้เนี่ย ความเย็นของแอร์เนี่ย มันก็ ยังมีอยู่ในห้องอยู่นะครับ แล้วถ้าเราเปิดพัดลมค้างไว้แบบนี้ก็ แทบไม่รู้สึกร้อนเลยแหละครับ โอเคนะครับสำหรับ เทคนิคของการประหยัดไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าใครนะครับที่ต้องการจะสั่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็ มีลิงก์ข้างล่างให้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ไปดูได้
ครับก็หลังจากที่เราตื่นนอนนะครับ เราจะออกไปข้างนอกหรือออกไปทำงานนะครับ ก็ขอให้เราดึงปลั๊กออกไปเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของบ้านเราเอง และ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กเราก็ไม่ต้องไปตั้งค่าเวลาใดๆ มันก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ